สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี รถอีแตนของร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจ่าบอยมีอีแตนมานำเสนอนะครับ มาแล้วครับ หลายๆท่านถามหานะครับหกล้อดั้ม นะ <coughs> ครับราคาประหยัดประหยัดนะครับคันนี้มาแล้วนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ สิบสี่ แรงคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับไดสตาร์ทนะครับ คันนี้ระบบฟืนไฟครบทุกอย่างนะครับ ช่วงล่าง อีซู หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สวยๆเลยนะครับ สวย สีสันสวยงามนะครับซัสซีหน้าห้านะครับ คันนี้เป็นซัสซีหน้าห้า ยางสวยนะครับตัวนี้ยางสวยหกเส้นเลย นะครับ อืม นะครับช่วงล่าง อีซู หนึ่งร้อยสิบ นะครับแหนบสองชั้นนะครับ ดัมสวยนะครับดัมสวยๆเลยนะครับ สองจุดห้า นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับแห้งๆเลยนะครับคันนี้ใช้กันยาวๆนะครับเป็นกระบะไม้นะครับระบบล็อกปากนกแก้วนะครับ อ่านะครับล็อกท้ายปากนกแก้วนะครับ สวยๆเลยนะฮะ พื้นดีนะครับพื้นกระบะสวย นะครับพื้นกระบะสวยคันนี้ใช้งาน คล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ หกล้อดัม ช่วงล่างหนึ่งร้อยสิบนะครับเกียร์สโล ห้า แอล นะฮะตัวนี้ เป็นสโลนะครับ ช่วงล่างคานโค้งคานแท้นะครับยางสวยนะครับ ดอกลึกๆเลยหนาๆเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นะฮะ ใช้งานนานๆคุ้มๆเลยนะครับราคาย่อมเยาครับคันนี้ นะครับ จัดส่งในทั่วประเทศนะครับเราจัดส่งในทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ add ไลน์ก็ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ โทรมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวลองสาธิตติดเครื่องลองขับให้ดูครับ เอาละครับท่านใดสนใจก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับจ่าบอยยินดีรับใช้และบริการครับผม